สี่ปีศาจแห่งโม่เซอร์เริ่มเก็บงำจิตสังหาร กุ้ยฮูเองก็ยังมีรังสีอำมหิตลดลง ผู้อาวุโสและผู้เลื่อมใสแต่ละคนก็เริ่มมีเต่าในใจทีละน้อย ดังคำที่ว่าเข้าใกล้ชาติก็แดงเข้าใกล้หมึกก็ดำ ข้าเชื่อว่าหากเจ้ารับตำแหน่งเจ้าสำนัก สำนักโม่เซอร์ของเราจะกลายเป็นสำนักวิถีมารที่แท้จริงได้ เมื่อสำนักค่อยๆพัฒนาไปทีละก้าวด้านแห่งตัณหาคา เมื่อสำนักค่อยๆพัฒนาไปทีละก้าวด้านแห่งตัณหาราคานี้ สุดท้ายก็เป็นก้าวหนึ่งที่ผู้บ่มเพาะต้องเหยียบย่ำผ่านไปให้ได้ จะมัวมายึดติดกับกฎเก่าค่ำคืนเมื่อหลายพันปีก่อน จนทำให้หนทางพัฒนาของสำนักในวันหลังไม่ได้ จริงหรือไม่เล่า จริงหรือไม่เล่า ฮ่าฮ่า ผู้อาวุโสหยวนสายตาช่างยาวไกล ไม่ยึดติดกับกฎเกณฑ์นับเป็นผู้มีปัญญาอย่างแท้จริง <laughs> ฮึ่มที่ข้าทำเช่นนี้ก็เพื่อพัฒนาของสำนักในวันหน้าท้ายที่สุดแล้วสำหรับผู้ไม่มีเต่าในใจ ยิ่งฝึกฝนระดับสูงขึ้นเท่าใด พลังก็ยิ่งยากจะเพิ่มพูน นี่จึงเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ทีเดียว ไม่รู้ว่าภายในภาคหน้าจะมีอีกกี่คนที่สามารถผ่านด่านตัณหานี้ได้ หากศิษย์จำนวนมากต้องมาตายเพราะตัณหาเหล่านี้ ตาแก่ผู้นี้คงกลายเป็นคนบาปติดตาหน้าไปชั่วกาล แต่ในทางกลับกันนั้นเอง เพียงแค่ผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้สำหรับสำนักโมเซอร์แล้ว นั่นจะกลายเป็นการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดโดยแท้จริง ตาเฒ่าหยวนสร้างมีวิสัยทัศน์กว้างใหญ่นัก ยิ่งไปกว่านั้นสำนักโมเซอร์กำลังจัดงานมงคลสมรสให้เจ้าด้วย เจ้ายังจะไม่ถือ เจ้ายังจะไม่ถือว่าที่นี่เป็นบ้านของตนได้อีกหรือ <laughs> เดินหมากตานี้ของตาเฒ่าหยวนสร้างผูกหัวใจของข้าเอาไว้ที่นี่ได้แน่นเสียจริง ทุกคนฟังให้ทุกคนฟังคำสั่งตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสำนักโมเซอร์ไม่มีกฎข้อห้าม ความสัมพันธ์ระหว่างชายและหญิงอีกต่อไป สิ่งแรกที่ข้าจะทำในฐานะเจ้าสำนักคนใหม่ก็คือการยกเลิกกฎข้อนี้ ผู้เลื่อมใสสือเจ้าเด็กนี่มันก่อกบฏต่อฟ้าดิน เกินไปแล้วกระมังคิดจะล้มเลิกกฎที่บรรพชนวางไว้เชียวนะท่านไม่คิดจะห้ามบ้างหรือ หุบปากเจ้าคิดจะกลั่นแกล้งให้ข้าตายหรือ เซี่ยอูเหย่กับจัวฟ้านกว่าจะยอมสละตำแหน่งกันอย่างสันติได้อย่างนั้นไม่ง่ายในตอนนี้เขากำลังหาเหตุผลกวาดล้างพวกฝ่ายชั้นในอยู่เจ้าจะให้ข้าเดินไปขวางหน้าแย่งเป็นเป้าสายตาเรื่องอย่างไรเฮ้อ รีบหลบไปเดี๋ยวนี้เลย จั่วฟ้านเฮ้อเอาเถอะเจ้าคงทำตัวเย่อหยิ่งได้อีกไม่กี่วันเท่านั้นทำให้คนต้องมากมายขุ่นเคืองเช่นนี้อีกไม่นานเจ้าต้องได้ชดใช้กรรมเป็นแน่ <laughs> เจ้าสำนักจั่วอายุยืนยาวหมื่นปีเจ้าสำนักจั่วอายุยืนยาวหมื่นปี เจ้าสำนักจั่วอายุยืนยาวหมื่นปีอายุยืนยาวหมื่นปีอายุยืนยาวหมื่นปี ดูท่าแล้วนอกจากคุยหลางที่จริงใจอยู่คนเดียวที่เหลือก็แค่เออตามกันไปเท่านั้น ใครใช้ให้เจ้านั่นต้องมีชะตากรรมคล้ายข้ากันเล่า <laughs> ท่านพ่อ ได้ยินว่ามีตาแก่คนหนึ่งเป็นภัยต่อท่านเขาอยู่ที่ไหนกันหรือ แย่แล้วลืมเจ้านั่นไปเสียสนิทเลย นี่คงเป็นกองกำลังเสริมที่เจ้าวางล้อมไว้รอบนอกสำนักสินะ <laughs> เจ้าลงมือทำสิ่งใดก็ล้วนรอบคอบและมีกำลัง แม้มีกองกำลังผู้อาวุโสระดับสูงของสำนักเกินกว่าครึ่งแล้วก็ยังไม่วางใจยังคิดเตรียมกองกำลังอันแข็งแกร่งกลุ่มนี้ไว้รอบนอกอีก แค่ลูกชายปีศาจของเจ้าออกมือเพียงคนเดียวก็ว่าพอที่จะบดขยี้สำนักได้แล้วไม่ต่างจากตอนบดขยี้สำนักซวนเทียนเลยไม่ต้องให้ใครยื่นมือเข้ามาช่วยเสียด้วยซ้ำ ตาเฒ่าหยวนถ้ารู้เรื่องของซันน้อยกับคนอื่นๆด้วยกันเลย ใช่แล้วเจ้าคิดหรือว่าที่เจ้าพายอดฝีมือของสำนักออกไปตั้งมากมายขนาดนั้นในฐานะผู้เลื่อมใสสูงสุดแล้วข้าจะวางใจได้จริงๆงั้นเหรอ การกระทำตลอดเส้นทางของเจ้าข้าล้วนเห็นอยู่เต็มสองตา และนั่นเป็นเหตุผลอย่างหนึ่งที่ข้าไม่คิดจะลงมือใช้กำลังปราบปรามเพราะคิดแหละเพราะคิดแล้วลูกชายของเจ้านั้นประหลาดจนเกินไปเกรงว่าข้าจะรับมือเขาไม่ไหวเป็นแน่
จอห์นเฮนรี่ ลีวาย และเลอร์ จาคอบ อาสตอปี้ และเฮฟวี่ค่ะ ขอเชิญท่านที่สนใจแวะชม
<laughs>
สกาย จีไอเอเทรน บริเวณชั้นหนึ่ง
เจ้าจั่วฟาดบ้าเอ๋ยทำเอาวุ่นวายเสียงดังไปหมดน่ารำคาญซะจริง โอเหยเจ้ายังโกรธอยู่อีกเหรอ ก็แค่ตำแหน่งเจ้าสำนักเองอะไรนักหนาจริงๆแล้วการเป็นผู้เลื่อมใสนั้นสบายเป็นไหนๆ เจ้ามาทำอะไรที่นี่เจ้าเองก็เป็นคนของจั่วฟาดไม่ใช่หรือไง เจ้าเองก็เป็นพวกที่ดีใจบทความทุกข์ของชาวบ้านนั่นหรือไงมาหัวเราะเยาะเย้ยข้ากันเหรอ ช่างเป็นเสือพลัดถิ่นถูกหมารุมเห่าแท้ๆทั้งพวกตาแก่ห้องศิษย์รับใช้นั่นแล้วก็จั่วฟาดอีกคน ข้าเป็นคนพาเขาเข้าสำนักเองแท้ๆข้าเป็นคนช่วยให้พวกมันไต่เต้าขึ้นมาคอยถ่วงสมดุลอำนาจของผู้เลื่อมใสสือกลุ่มนั้นที่ไหนได้พอเริ่มมีอำนาจก็หันกลับมาเล่นงานข้าตอบแทนบุญคุณด้วยความแค้น โอ้เหยพวกเราเป็นพี่น้องกันมาหลายร้อยปีการประลองมังกรคู่ตอนนั้นก็สู้ร่วมกันเป็นร่วมตายด้วยกันข้าจะไปช่วยคนอื่นทำลายเจ้าได้อย่างไร แต่เอาตรงๆตอนนี้กระแสของเจ้ามันหมดไปแล้วแต่ก่อนเจ้าไม่เคยคิดจะผูกใจคนทำให้ทุกคนข้างกายเจ้าล้วนหวาดกลัวไม่งั้นจั่วฟานจะฉวยโอกาส บีบให้เจ้าลงจากตำแหน่งได้กันเลย อย่างเมื่อวานนี้ข้าพยายามหาโอกาสให้พวกเจ้าหันหน้าคืนดีกันเจ้านั่นแหละดันไม่เอาด้วยแม้สุดท้ายจั่วฟานจะยอมปองดองแล้วก็แค่เจ้ายังดื้อดึงไม่เลิก เรื่องนี้เจ้าน่าจะลองคิดทบทวนให้ดีเสียหน่อยนะ แล้วก็เรื่องชีวิตของเจ้าที่จริงแล้วเป็นผู้เลื่อมใสสูงสุดนั่นแหละที่ช่วยเจ้าเอาไว้ ใช่แล้วเจ้าพูดถูกทุกอย่างแล้วก็เจ้าอีกคนท่านอาจารย์